สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมใช้ได้แบบไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดเลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่ 8 ตัวนะครับทุกคนแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรอินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวแรกกันนะครับผมแนะนำให้กดทุกตัวไปเลยนั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับผมกดดอกจันนะครับ878นะครับผม ดอกจัน 83883 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเน็ตเต็มสปีดนะครับ100 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับผมเหมาะสำหรับการนะครับผมใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเพราะว่าให้จำนวนเน็ตมาน้อยนะครับผมแต่ว่าก็ยังสามารถสมัครใช้งานได้นะครับลองดูได้เลยนะ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 2 กดดอกจัน878ดอกจัน2849สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับทุกคนก็อินเทอร์เน็ต 100 MB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมใช้ในยามฉุกเฉินได้ดีเลยนะครับทุกคนเพราะว่าให้จำนวนเน็ตมาน้อยนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 3 นะครับผมกดดอกจัน177สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มานะครับความเร็วนะครับผม150 kbps นะครับนานอยู่ที่ 60 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับการใช้พื้นฐานนะครับผมที่ไม่ต้องการความเร็วสูงมากนะครับเช่นนะครับผมส่งข้อความหรือว่าเช็คข่าวเบาๆนั่นเองนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับตัวที่ 4 กดดอกจัน808สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ต15 กิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่ 1 เดือนนะครับผมลองกดสมัครกันดูเลยนะครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน900ดอกจัน8717สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ต500 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 6 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 6 กดดอกจัน900ดอกจัน8718สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ต1กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันเองนะครับก็นะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้นะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยเช่นกันนะครับเราไปดูตัวที่ 7 กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่ 7 นะครับกดดอกจัน900ดอกจัน 162 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่ 10 กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันหรือว่า 1 อาทิตย์นั่นเองนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูอินเทอร์เน็ตตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับทุกคนกดดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่2กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันนั่นเองนะครับผมแนะนำทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับผมที่มีแอป TrueID หรือว่า TrueMove นะครับสามารถมารับอินเทอร์เน็ตได้นะครับทุกคนในหน้านี้เลยนะครับผมสิทธิพิเศษนะครับสามารถมารับได้นะครับผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับไม่ต้องใช้ point ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม